ใช่ไหมมาเริ่มกันที่เต้าทึงก่อนเลย
เต้าทึง
เมนูเต้าทึงรวมมิตรเนี่ยก็คือมีเครื่องถึง10อย่างด้วยกันเลยนะครับ
น่ากินมากเลยเนาะ
ใช่ คือเต้าทึงเนี่ยเขาจะเป็นน้ำลำไยใช่ไหมครับคุณผู้ชมน่าจะชอบอยู่แล้วเพราะว่าเครื่องมันเยอะแล้วก็เป็นเครื่องที่มีประโยชน์ด้วยนะเต้าทึงเนี่ย
ต่อไปค่ะจะเป็นเมนูรวมมิตรอยู่ตรงหน้าแพมนี้เลยนะคะ
เป็นยังไงบ้าง
น้ำกะทิของร้านนี้นะต้องบอกก่อนเลยว่าหวานน้อยแล้วก็มีความหอมของกะทิที่แบบว่ากำลังพอดีเลยอ่ะ
ครับ ครับผม
กินแล้วกับน้ำแข็งนะคือมันสดชื่นมันชื่นใจมันแบบว่าอร่อยไปหมดเลยมาชิมลูกตาลลอยแก้วบ้าง
ได้เลย
โอ้ลูกตาลเนาะความเป็นลูกตาลอ่ะ
ครับ
มันมีความนุ่มอยู่แล้วกินกับน้ำแข็งมันก็แบบให้ความสดชื่น
อืม และนอกจากเมนูที่เราชิมกันนะยังมีเฉาก๊วยนมสดแปะก๊วยนมสดปังเยลลี่
คือเราเลือก3อย่างเนี่ยราคาจะอยู่ที่40แต่ถ้าสมมติว่าเราอยากได้ท็อปปิ้งเพิ่มเนี่ยก็คือ10
ครับ
บาท
เดี๋ยวแม่เขาจัดให้ถ้าใครอยากมาตามรอยพวกเรานะครับมากันได้เลยครับที่โชคชัย4เขาจะอยู่ที่ปากซอย19ครับผม
ต่อท็อปปิ้ง ค่ะ